ถามว่ามันแม่นอหลีบ่
อันใด
อ่า คู่กรณีได้ถูกปรับใหม่ผู้ละห้าสิบล้าน
ยังบ่ทันได้เว้า
เออนั่นอันนั้นคือข่าวลือซื่อ
ยังบ่ทันได้ แม่น
เอ
แล้วอัน
อ
ผู้นี้มาเว้าไปซี่ผู้นี้เว้าไปซี่
เรื่องติดคุกบัดนี้ติดอหลีบ่
คุกหันบ่
เออ
อัน เดี๋ยวนี้เขาบ่เอิ้นว่าอันว่าติดดอกเออ
เออเออ
โดยโดย
เพราะว่าเพิ่นยังกักโตไว้เลยบัดนี้
โอ
โอ
ขนาดพ่อแม่
้
้
ก็เจ้าอยากมาอยากเข้าไปล้มกับลูกนี่
คันติดคุกถือว่ามัน มอบไปหมดเลยเด้
โอ้เราจะเข้าไป
อืม
อัน
ล้มเพิ่นก็บ่ได้ให้ล้มบ่
หมอเพิ่นบ่ให้ล้มบ่ให้
โอ
อ๋อให้คนนี้ดีกวดเข้าดีกวดเข้าอ้าว
พบนะก็เอาเงินแล้วก็เอาใส่เบื้องนี้ อ่า
ให้วิเคราะห์วิเขียนเด้อบาดนี้อ้าว
มาจับอันนี้แม่พอก็ได้มาจับเอาลูกแม่
อ่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นในอ่าเนื้อในหนังในห่างกายก็เอาให้ดีให้เศร้าบาดนี้บาดแผลก็ให้แห้งให้ดีไปไว้อ่าโรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มาเบียดมาเบียนบาด
โด ย
จ้าถูกมาปณิมา
นี้เนาะศัตรูทั้งหลายบ่ให้มาใกล้มาทัดบาดนี้เอาให้ชนะภัยทั้งปวงเด้ออ้าวสาธุเออ
อืม สาธุเนาะ อ่า
มาพี่น้องเนาะมาต่ออ่าคลิปที่สองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าจะเฮ็ดเป็นคลิปเดียวเนาะเวลุ่มเวลามันก็ยาว FC ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็โอ้ยเนาะเป็นหยังคือว่าคลิปก็ยืดยาวแท้เนาะว่าซั่นเอาพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องอ่าตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนน้องแป้งเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะ FC ก็หลายๆคนยังถกเถียงกันพี่น้องเนาะอ่า FC ทางอ่า Facebook นำแน่พี่น้องเนาะมิ่นกันอยู่แล้วก็เห็นหลายเฟซหลายคลิปอ่าแชร์ออกไป บางคนก็ว่าคู่กรณีเนาะจำคุกอ่าเท่านั้นปีเท่านี้ปีพี่น้องเนาะบางคนก็ว่าคู่กรณี อ่าถูกปรับใหม่อ่าผู้ละห้าสิบล้านพี่น้องเนาะอ่ามันหลายพี่น้องเนาะมันหลายประเด็นอยู่แล้วคลิปนี้เนาะสิมาสรุปพี่น้องเนาะสิมาสรุปแล้วสิมาถามอ่าทางป้าน้องแป้งทางพ่อน้องแป้งทางตัวน้องแป้งเองแหละว่ามันแม่นอหลีบ่เนาะที่ว่าฮือฮากันว่าได้เสียเงินอ่าคนละห้าสิบล้านแล้วก็ได้จำคุกอ่านู่นนี่นั่นนะ อ่าสิถามเบิ่งพี่น้องเนาะแล้วก็สรุปตอนนี้ ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะหรือว่ามื้อนี้อ่าได้ยอดเงินเท่าใดพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสิสรุปให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ฟังพี่น้องเลยแล้วก็เรื่องเฮือนเพิ่นนี้นํเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิถามเบิ่ง ว่าได้เข้ามาแล้วก็อ่าสิถามเบิ่งเนาะพี่น้องอ่าจังใดก็เข้าไปฟังอ่าไปเบิ่งไปชมอ่านำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวต้าเองก็เห็นแต่ผู้คนเนาะเขาเจ้าแชร์ในเฟซแหละอ่าผู้นั้นผู้นี้พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะผู้ผู้ซอยคนละเล็กคนละน้อยอ่าผู้น้อยผู้หลายพี่น้องเนาะเอาก็สาธุเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็จังใดก็เอาเนาะคลิปอ่าเคสน้องแป้งเนาะหรือว่าอ่าน้องแป้งแล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์เนาะกับวัยรุ่นหลายๆคนพี่น้องเอ้ยเนาะที่กำลังขึ้นใหม่ใหญ่รุ่นกำลังเลือดร้อนอยู่เฮ็ดอิหยังสิอ่าเฮ็ดอิหยังก็ให้คิดเห็นพ่อเห็นแม่แหน่เด้อเนาะบ่าวต้าเห็นทางอ่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะมาหนุบมือใส่มื้อน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าเว้ามาน้ำน้ำตาอยากคอเบ้าเลยบ่าวต้าเนาะแบบพ่อแม่เพื่อสิเลี้ยงมาพาใหญ่ซี้นะถ้าว่าเราเป็นอ่าถ้าว่าเราหาเงินหาคำบ่กุ้มบ่หุ้มเพิ่นซี้นะถ้าว่าเราอันนี้บ่ได้ก็เป็นคนดีให้เพิ่นแล้วก็พอแหละพี่น้องเนาะบ่สร้างความวุ่นวายให้อ่าพ่อแม่แล้วก็พอซี้นะถ้าว่าเราหาเงินหาคำยืนเพิ่นบ่ได้เนาะไปพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวเข้าไปอ่าถามข่าวข่าวนำกันพี่น้องเนาะอ่าอ่าเนาะสภาพเพื่อนชานเพิ่นนี่ก็ถือว่าอ่าคือ FC เห็นอ่านั่นแหละพี่น้องเนาะแล้วก็หลายๆคนเพิ่นก็มาเบิ่งมาชมตัวจริงอยู่พี่น้องเนาะมันก็สภาพก็อ่าบวบฮักเป้เพอหลีพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าทางเขาเอื้อยเขาอ้ายหลายๆคนเพิ่นเนาะพวกเพิ่นเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของบริษัทโน่นนี่นั่นหรือว่าทางอ่าหน่วยงานอื่นเพิ่นก็มาเห็นมาเบิ่งตัวจริงอยู่ได้พี่น้องเนาะเพิ่นก็โอ้เนาะมันก็แม่นอหลีแหละพี่น้องเอ้ยมันก็เชกันเนื่องไปละฮะขอให้น้องเพิ่นได้อ่าเฮือนได้ซานอ่าใหม่ไวๆพี่น้องเนาะอืมนะหาตั้งนั่งก่อนพี่น้องเอ้ยอืม
แดงอย่างไงอันหน้าแดงแห้งเต็มหมดแล้ว
อ่า ยังยังให้หน้าแดงต้อง
โอ้ย
โอ้
สติ๊กได้มีอยู่บ่
มาท่าใช่ดิ
<laughs> บ่ได้อยากให้หน้าแดงเนาะบ่ได้ยาก
จังบุตื่น
หน้าแดงแห้งเต็มบ่เหลืองบ่ลาคือแนวนี้เห็นไหมมาโบกแต่เขาแป้งพัดบัดถอดออกเพราะว่าเหลืองซ้ำ
ได้ อืม
แดงหักแดงแหน่จำเดียว
พี่ช้างนี่ก็บ่ได้แล้ว
เด้เด้เด้หันมามา
จำ
บอกกัน
มามา
เดียวนี่
ท่า
มา
นี่แดงเลยนี่
ท่าแบบหมู่สิว่าเอ้าคือไม่แต่งหน้า
เอาบ่หยอกชื่อดอกเนาะอยากให้แดงดีแล้วบ่ล่ะอ่ะขออนุญาตเด้อ
จำจำหน่อยๆเลยอย่าจำหลาย
บ่บ่บ่ใส่บ่ใส่บ่ใส่
อ่าเอาอยากให้แดงบ่น้องแป้งเอ่อ
บ
<laughs> เดี๋ยวให้แม่ป้าบ่เนาะ
ยอกยอกยอก
เอ
ไปโซ
ยอก้
ย
กก่อนโลด
ละซบแดงมีแหงนอน
อืม
บ่มีแหง
อืม
ได้มีกำลังใจ
ยาง
มีกำลังใจ้แล้วสุด
โอ แดงแดงอันสติ๊กกับแดงอันคนมีเหือมีเฮงต่างกันได้เหรอ
มันต่างกัน ลืบสติ๊กออกเพราะว่าจักเพียงได้เพราะว่า
อืม
เออ
คือกระพูจี้นี่เพราะว่า
กินแต่แป้ง กินแต่แป้งเดี๋ยว
เอาพี่น้องเนาะก็คือ
อ่า
คือว่า
ว่าแหละ
คือว่ามัน
อ่ากับ
ลืมสติกเมื่อกี้นี่แหละ
ผู้บางคนก็ติดตามเบิ่งแต่ในข่าวในข่าวนะพี่น้องเนาะ
แล้วก็ว่า ขึ้นไปถึงกัน
ผู้บางคนนี่เบิ่งแต่
อ่า แม่น
เปล่านะ
ในเฟซ
เบิ่งแต่ในเฟซในข่าวในข่าวชื่อ
ผู้บางคนนี่ยังบ่ทันเบิ่งใน YouTube ว่าซั่นซะ
อ่ายังยังบ่ได้เห็นยังบ่ได้รู้ความจริง เพราะว่า
เท่ว่ะ
ข่าวบางข่าวเพิ่นก็เอาไปแบบ
คือดีแต่ว่า ใครว่าว่าว่าเฮาผิด
อ่าคือคือสมมุติว่าที่นะเพิ่นเห็น
มันคือบ่
คนเอารูปลงเนาะเพิ่นก็เอาไปอ่า
แม่น
มันเลอะ
ว้าวไปแล้วมัน
อ่าอ่าเว้าไปอีกอย่างหนึงที่
มาทาลงลง
อ่าแม่นคนละคน
นะ แล้วก็ เฮาอยากถามบัดเฮาอยากถามว่ามันแม่นอหลีบ่
ปากกระจับเขาเอิ้นปากกระจิบ
อันใด
อ่าคู่กรณีได้ถูกปรับใหม่ผู้ละห้าสิบล้าน
มีน้องเขาก็เป็นคือกัน เออ
ยังบ่ทันได้ว้าว
มัน
เออ
ก็เจ็บ
คือ
นั่นอัน
ตีน
เฮาเนี่ย
นั้นคือข่าวลือซื่อ
แบบเด็ก
แม่น
เออ
เออแล้วอัน ผู้นี้มาเว้าแบบซี้ผู้นี้เว้าแบบซี้
โหประมาณ
อ่า
คืน
แบบเดียวคอย
ก็จังเขาจังว่ามาห้าสิบล้านเนาะเนี่ยๆอ้ายแล้วไป
อืม อัน
เออๆ
อ้ายไปแจ้งความ
นี้ อันนี้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ความเราหึนเราจากให้แล้วก็
อืมก็อีอันนี้
อันแจ้งความแล้วก็ว่าสิปรับไหมโลด
อ่า เดี๋ยวมาตั้งกระถางก็ได้เออเออเออ
สิปรับไหมโลดคนละห้าสิบล้าน
นี่ก็เป็นเออ
อืมอืม
บ่ได้แล้วมาเฮ็ดนะนี่บ่น ให้ลูกให้เต้าเจ็บบ่หับผิดชอบนั่นนั่นนั่นนี่เพิ่นฮอดเซยฮอดบ่วนบ่วายฮอดบ่อีหยังมันจับคนก็ยังบ่ได้ตอนนะหั่นนะตอนทำอิฐนะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วก็เลย อันไปให้ปากคำอยู่อันปกสบ้านแล้วก็ปกสนครน่ะนะตอนนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วตำรวจก็เขียนไว้ว่าเพิ่นสิตั้งค่าคนละห้าสิบล้านเนาะเออ
คนละห้าสิบล้านเนาะโอ
อื้ ม
แต่วันนี้มือเพิ่นมามือนั่นแหละเพิ่นมาไกลเกลียเพิ่นมาอันโคบมืออาหารวางมืออันวันหยังก็อ้าย
เจ้ามันเท่าไรราคา
วันหยังก็
วัน
จักวันที่เท่าใดเพิ่นมา ลืมเลย
อืม
ไผไผไผ
อันก็เจ้ามานี่คู่กรณี
วันที่
เอาคู่กรณี
แม่พ่อแม่
โอ้วันพฤหัสวันพฤหัส
วันพฤหัส
ประหัส
วันพฤหัสวันผ่าน
อื
อืม
มานี่
เมื่อ
ม
อืมอืม
วานนี้มันศุกร์
วันวันศุกร์
วันวันศุกร์มื้อซืน
เออ
เมื่อคืนนี่
มามื้อชื่นนี้
มาเออแม่น
โอ้พ่อแม่เพิ่นนั่น
แม่น
อืม
มาแล้ววันนี้เพิ่นกา
มาพบกันอยู่หั่นแหละ
เอาคือว่าพี่น้องสบายดีว่าซั่น
มาพบ
อืม
อืม
มาพบแล้วมันแล้วเพิ่นว่าเฮาก็บ่ได้มีอัน มีแต่คนบ่มีว่ามานี่หั่น
อ่า
เฮามาเว้ากับอ้ายข่อยบ่ทันได้ไปฮอดอ้ายโทรเอาข่อยยังเผาร้านเนี่ยแล้วว่าอัน
เอามานี่เฮาหิวขนม ขนมอ๋อ
อัน
โอ้เพิ่นมาเอาใบเตยบ่น่ะ
เฮาเสียเออเฮาเฮาว่าเสียคนละอัน
บ่ได้เฮ็ดให้กิน
อยากเสียขอคนละห้าพันเฮา
ลืมไม่ได้เฮ็ดเลยแม่
คนละห้า
บ่มี
อืม
พันบาท
บ่ได้เฮ็ด
เออเพิ่นว่า
อ๋อ
โอ้ยขอยว่าข่อยยังบ่ทันได้ฮับก็ถึงญาติเด้อพี่ๆน้องๆเอ้ยขอยว่า
อืม
อืม
ข่อยนั่น
เฮ็ดลงเพจบ่
บ่ได้ประมาทดอกเงินคำนะแต่ว่าเฮาก็เบิ่งคนก่อนอยากให้ร้านดี
ได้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 
อ่า
ก่อนแล้วเฮาจังมาโอ้ลมกันใหม่
อื
เลย
ม
เรื่องนั้นหั่นเฮาบ่ได้ฮับว่าจะ
อ่า
อ่าเอาห้าพันบาทแล้วสิ้นแล้วกันนั่นบ่เฮาบ่ฮับ
อ่าแล้วก็สรุปตอนนี้ยังยังบ่ได้เว้ากันเรื่องเงินเนาะเออให้น้อง
แม่นยังบ่ได้เว้า
อืม
แป้งนี่หายดีผิดปกเอ่อเช้าปกติซะก่อน
ปกติเกินซะก่อน
เอาอ่าอ่า
นะมันนี่เพิ่นว่าว่าอั่น คันห้าสิบล้านโอ้ยยอมแล้วเฮาสิไปขายพี่ช่างมาว่ะ
เอ้าคือเว้าเสียงปากจังซี่คนทางใดนะ
อ่ะคนเอากับ
บ้านยังสูง
บ้านสีหอมนั่นแหละ
ยังสูงที่หอมยังสูง
เออคนทางพุ่นพ่อน่ะ
แม่น
อ่ะ
ป้ามาขายอีหลีซั่น
เอ่อว่าแล้วก็ลูกๆเพิ่นน่ะพากันมาหยังก็
มาเฮ็ดเวียกอยู่ห้างกาแฟ
เออ
เออ
อืม มาเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองมันมาเฮ็ดเวียกมาซื้อข้าว หาเงินซื้อข้าวให้พ่อให้แม่ให้
อืม
โอ
อื้ม
ยเขาว่าหาเงิน
อืม
เสียงเจ้าก็ได้เนาะสำเนียงนี่เนาะ
อ่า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 
เขาเคยไปเฮ็ดเวียกกับเราทีนึง
เออ
<laughs>
อันซื้อข้าวให้พ่อให้แม่นี่แหละลูกเอ้ยมันบ่มีว่าเขาเสียห้าพันโอ้ยยอมแล้วคันว่าจังซั่นบ่ได้ทันได้หาปากไผมืดเขาว่า
อ่า อ่าอ่า อืมอืม
เฮาบ่ได้ว่าว่าอันอันต้องการเงินค้ำคะแนนล้านเฮาดีคะแนน
อื ม
อ่า
ล้านอันนั้นแล้วเฮาจังมาเว้ากันเรื่องเงินที่ผูกแขวต่อแขนทำขวัญว่าอันนั้นอันนี้หั่น
โดยโดย
ยังบ่ได้เว้า
อื
ว่าสินะให้ล้าน
อ่า
ม
เฮาดีซะก่อนเดี๋ยวนี้คนมันยังฉอกยังเอามาหุงหมออยู่เขา
อืมเอาเรื่องนี้จบไปพี่น้องเนาะ
อืม แม่
เรื่องติดคุกบัดนี้ติดอหลีบ่
คุกหันบ่
เออ
อัน เดี๋ยวนี้เขาบ่เอิ้นว่าอันว่าติดดอก
เออเออ
โดยโดย
นี่เพราะว่าเพิ่นยังกักโตไว้แล้วบัดนี้
โอ
โอ
ขนาดพ่อแม่
้
้
ก็เจ้าอยากมาอยากเข้าไปล้มกับลูกนี่
คันติดคุกถือว่ามัน มอบไปหมดเลยดิ
เอาเอาจะเข้าไป
อืม
อัน
ล้มเพิ่นก็บ่ได้ให้ล้มบ่
หมอเพิ่นบ่ให้ล้มบ่ให้
โอ
อ๋อ
พบเพราะว่าเพราะว่าเฮายังตกลงกันยังบ่ได้ได้
้
อืมกักโตแล้วกักโตจักคน
โอ้
ก็ซ้ำมันแหละ
เอาทอสามคน
โอ
อ่า
อ๋อ
บัดนี้บักกะละบัดนี้ค่อยค่อยแล้วเว้าว่าไปลงกับพ่อกับแม่ผู้ลงกับผู้ลาพามา
้
เออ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 
ผู้บ่แม่นพ่อแม่นแม่หยังดอกเลยละให้เจ้าคือเจ้าเมื่อลมกันเลย อันตามเห็นในคลิปในหยังหันมันมันบ่แม่นเด็กน้อยอันสิบสองสิบเอ็ดปีค่ะ
เออ
ตามเห็นเตะตีค่ะมันมันเกินแล้วค่อยว่าอันนะฮะมันบ่
อืมอืม
อืมอืม
แม่น ให้แล้วสิเจ้าเมื่อลมกันล่ะมันแม่นไทแท้เฮ็ดผิดนะ
อืม
และหมู่คู่สุเจ้าผู้ยืนตบมือพื้อปีกมันอยู่ใส่
เออ
อ่า
คือบ่เอามาเป็นหลักฐานนำกันเนาะ
ผู้ อันผู้ผู้ตบมือพื้อปีกนี่ก็ก็มีความผิดคือกันเจ้า
คือบ่มาเว้ามาว่าใส่กันเนาะ
โน
เห็นเด็กน้อยตีกันเป็นหยังเจ้าบ่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่บ่ไปแจ้งหยังเจ้าผัดม่วนเสยตบมือเสย
โน เพราะว่าคือทางน้องแป้งเว้ากับมันบ่ได้มีโทรสามคนเ
เออ
แม่
นาะ
โอ้หลายเลย
หลายจังไดเป็นสีเป็นสาวพู้น
แต่อ๋อแต่เราจำบ่ได้แล้วก็ได้
อืม มันถือตีนปานนั้นมันสิจำได้บ่มันมิ่งบ่เห็นหนหุ่งหนเฮืองพู้นแหละ
เออ อืม อ่าพี่น้องเนาะสรุปง่ายๆเลยพี่น้องเนาะคืออันนี้จากปากอ่าทั้งน้องแป้งกับทั้งแม่ป้าบ่
อ่า
อ่าเออทั้งอา
ทางอา
อืม
คืออ่าเรื่องเงินนี่ก็ยังบ่ได้สรุปเด้อพี่น้องเนาะยังบ่ได้สรุป
อืม บ่ทันได้เอาหยังนำกับเจ้า
อ่าแล้วก็เรื่องแบบว่าโอ้จำคุกเท่านั้นปีเท่านี้ปีก็ยังบ่ได้สรุปแค่เพิ่นกักโตวไว้ซื่อๆ
กักตัว
กักตัวไว้
อ่าไว้
ตัวไว้
ซื่อๆอืมแม่
สืบสวนเนาะอืม แล้วก็ บ้านเมืองคู่กรณีกับพูนพี่น้องเนาะทางโคกลางยังสูงเนาะแถว
แม่
เออ
ทางนั้นเอ
สีหอมมันสีหอมอยู่แขวงสะหวันนะเขตนี่แหละขึ้นกับเมืองจำพร
อบ่ เออ อ่าอ่าบ่ แม่นบ่บ่แม่นทางนี้นะพี่น้องเนาะบ่แม่นทางนี้
แม่นอยู่ทางเมืองจำพรพูนขึ้นกับเมืองจำพร
อ่า เอ่ อ แล้วก็ถ้าให้ทางน้องแป้งเพิ่นดีเพิ่นเศร้าแล้วก็จังว่ากันตัวนั้นเนาะอ่า
โดยโดยโดย
ก็เผาดีเผาเศร้าไว้ไว้ได้เนาะเออ
แห้งอยากเศร้าและแห้ง
อืม
อืม
บ่ได้อยากอันนั้น
อืม
แม่น
นั่นนี่เนาะ
<laughs>
แฮงอ่าให้ช่วงให้เศร้าไว้ไว้เลย อ่าอ้ายกับจังไดฝ่ายบุคคลไม่ถือมาได้มื้อนี้ออกแต่หมุดหมอก็มีบ่ซั่น
นี่เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่
อืม
มืดสลุ่มแล้วก็เลยไปอัน
เออ
ไปสอนเอาควานเอา
อื
เออเออเออ
ไข่กับขนม
ม
เออ
กับอันนั้นไปสอนเอาควานมาก็เลยมาผูกเอาหลานเมื่อคืนนี่มืดสลุ่ม
อืม ใช้จะยังอยู่บ่จะฝ่ายผู้คุมผู้เขต
ยังเล็กไอ้
นี่มี
เออทำยังแล้วเอามาจ้ะเนาะมาแต่หุงหมุดหุงหมอพี่น้องเอ้ย
นาเอามา
เตรียมพร้อมทุกอย่างครับ
เอ้
เออ
คอยเอามาก่อนนะคอยไปสอนควานมา
ย
อืม
เรียบร้อยแล้วอันถ่ายตัวนี้
อื
เอาดีๆได้อะเนาะผูกแขนก็เอาคากได้
ม เนาะ
สิได้เอาเป็นหมอพรเนี่ย
เออเป็นหมอสูตรหมอพรให้เพิ่นเลยได้
เออ เอาไผ่ขาวไปแล้วเนาะ
ให้พรงามๆ
เออเอาไผ่ขาวแล้วไผ่ไผ่เหลืองนี่อ่ะเก็บไว้ยันว่ามีหลายคนเพิ่นอยากผูกอีกพี่น้องเอ้ย กะ ผูกแขนก็ตาม อ่าฮีตคองบ้านเฮาแหละตามความเชื่อแหละพี่น้องเนาะเป็นไข้เป็นหนาวก็ผูกแขนเอากันคนอ่อนย่อนย่อก็ผูกแขน
<laughs> เนาะ
อ่าหรือว่า
ขอตัดสินคำว่า
วิธีอย่างก็ต้องมีไผ่ผูกแขนนะอ่าส่วนหลายนะโอ้เห็นขึ้นเรือนใหม่บ่ออกรถใหม่บ่อหยังบ่เนาะพอเนาะ
เนาะ
แม่นเลยแหละ
อ่ามีไผ่ผูกแขน
นี่แหละไปนี่เลยไปใส่ผู้ไปอัน
อ่าจังใด
เออค่อยอัน
แต่คนที่อยู่นำกันก็ยังผูกแขน
เออผูกแขน
อืม เอาแน่นั่นได้
<laughs>
อ่า
แกได้ยิกท้องได้เขา
เออ
เออ
ยังยังไม่ได้ผูกบ่ใช่ทางนั้นก็ได้
มาตรงนี้ ยังกัดผูกเจ้าเจ้าสิได้เมียไว้
<laughs>
อ้าย้นะ
ได นะ
เอ่ออดเอาก่อนจ้ะ
เจ้าสิตาอยู่มีได้
ยัง
อ่ะยังพันได้ได้บ่นี่ฮะ
บัวเดียวโดยได้
อย่าพาเว่าเรื่องเลือดเรื่องเมีย
บ่ยังพันได้ได้บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
โดยกัน
ได้เบิดแล้ว
เจียนนั่น
ได้หมดเลยอืมโว้ยก็แล้วว่ายัง
<laughs>
แต่แต่ว่าอย่าพาเว่าว่าหลายคนได้ญาตินะ
บ่ทันได้ได้ คัน คันบ่ทันได้ได้เลยขอยอยากว่าเป็นลูกเคยเลยคันทันได้ได้
เว่าก็ได้สิเป็นหยังเนาะ
เออ
<laughs> คำบ่ได้คำได้แล้วก็ยากบ่อยากยากบ่อยาก
แต่
เออ
ยากได้
อ่าแต่ว่ากล้าเว้าหยอกทางนี้ก็เว้าน้ำพี่น้องเนาะอ่าพอมีสีสัน
โน บัดถามไทยไปว่าลูกเต้าเราก็เจ้ายังพันได้ลูกได้ผัวเบิดบ่อย่าเอาเบิดแล้วลูกเอ้ยว่าเอาอีกแล้วเนาะ
อ่า เออ
ข่อยยังบ่ทันได้เคยจะเคยข่อย
เออ
มีสองมีสองลูกสาว
อืมยังบ่ฮอดยามฮอดคราวเพิ่นพี่น้อง
อืม
อืม
เนาะ เดี๋ยวฮอดมือฮอดยามมันมาเองดอกอัน
อืม
คู่ครองนั่น
โอ้ย
ร้านนี้ยังบ่ได้ได้จะคือบ่ได้จะคนนี่ผู้ใหญ่
อืม โอ้ยเพิ่นยังบ่พร้อมไปซื้อนั่นบ่
อืม โอ้ยเพิ่นยังบ่อยากได้ดอกอะนะ
เฮาบ่พร้อมเฮาก็พร้อมอยู่แต่มันมัน
บ่มีคนอ่ะ
แม่นบ
<laughs> โอ้ยเนาะ
่
มีคนเอา
มันบ่เวลาตอบแชทพร้อม
อ
เออื
ม
แล้วสิเอาแบบใดลงแบบใดถึง
แบบ คือว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะเวียกงานเฮาพี่น้องเอ้ย
ลมบ่เป็นอะไรก็ลมลูกค้าได้อยู่
อืม
เออ
แบบขายเก่ง
ครับ
ขายแบบ ขายเบียร์ก็ยัง เอางี้โปรโมชั่นเลยสิขายเก่งหมดทุกอย่าง
เออ ครับเว้าขออนุญาตนำถ้าว่าคือบ่เกิดเรื่องนั้นนี่นี่คือสิบ่ได้มานั่งโอ้ดังล้มกันนั่นนี่เนาะ
แม่นแม่น
อืม
บ่เห็น
บ่
เออ
กันซ้ำเลย
มีเวลา
บ่จักกันเนาะ
บ่มีเวลาอะไร
เออเออ
ตามมานั่ง
อืม
บ่เห็นกันนี่บ่
ถ้านั่งนี่นั่งอินนั่นช่วงละม่วนเลย
อืม
เอ เออเออเออ
มันสิเอามี
นี่นะเขาสามารถ
ตะกี้ฮะ ตะกี้มาหันทางนี้ไปโรงเรียนทางนี้กะไป
ขายเจ้าได้นี่นะ เดี๋ยว
เออ
เก็บเงินสมาคมทางนี้
นี้นะ
อืม
ก็บ่อยู่
อืม
อ่า
ข่อยมาตะกี้หันมีแต่ข่อยอยู่นั่นไปเตย
อืม
อืม
มาเก็บไปเตยค่ะ
อืม
เออ
ก็บ่สู่มีผู้คนอยู่ดอกมีแต่ห้องเอาทางนี้ก็เมื่อกับเมื่อบ้าน
อืม บัดบัดน้องแป้งนี่ก็ส่วนหลายก็ไปประจำเฮ็ดเวียกกันหาล้างถ้วยล้างชามอยู่ทางพุ่นแม่นบ่เออ
แม่น ไปน้ำผู้นั่นผู้นี้ซอกๆแคกๆไปล่าง
เออแล้วก็
แต่ปันกันเงินน่ะ
แล้วแต่เจ้าของห้านว่าเออข่อยข่อยข่อยอยากให้เจ้ามา
หมอแม่นคืองานคืออิ
นี่บ่
เป็นงานแบบกินดอกกิน
หยังในบ้านอิหยัง
เป็นงาน
ดองพวก
อ๋
กิน
เนี่ยนะ
แค้นยัง
นองกินแดงเฮือนบุญเฮือน
อไปแบบนั้น
ผูก
งานเงินดอก
ดีเฮือน
คอต่อแขน
เงินดี
อีสังเนี่ย
งานนั่นงานนี่นี่
เออ
หมู่ว่า ค่อยค่อยหับมา
สั่นลงเลย
มันก็บ่แม่นว่าไปเฮ็ดคู่มือดอก
แม่ แม่ส่วนหลายแม่ผู้นี้ดอกเราหับมาแล้วก็ว่า
อืม
เดี๋ยวก็เก่งไปพูด
กับลูกเราไปละ
อืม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 
ค่อยสิเอา เอาให้งานหนึ่งเท่านั้นเท่านี้แบบสินะ
เอออ่าอ่าอ่า
โดย
ให้งานเท่าไรก็เอาเนาะ
เอา
อ่ะอ่ะก็เราก็อ่าเดี๋ยวเราผูกแล้วก็ให้น้องเพิ่น ไปหาน้องพักนอนพักผ่อนพี่น้องเนาะ
อืมหากมันยังเมื่อย
อ่าน้องเพิ่นยังเมื่อยอยู่
นอนหลายก็บ่ดีเด้
อันนี้ก็ ออกจากนี่แล้วก็สิไป
อ๋อหนู
ปลุกกระท่อมเนาะ
ทำทำใจ
เออไปปลุกกระท่อมทำใจให้ทาง
น้องมะลิ
ใจ
เอ่อผู้ตู้น้องมะลิแต่ว่าเพราะว่าเราว่าเราสิปลูกกระท่อมมื้อนี้ก็เลยสิไปซอยแห้งแล้วทั้งนั้นเนาะ
อืม อืม
อ่าซอยกันพี่น้องเอ้ย คือบ่ตาเว้าแหละเนาะผู้เล็กผู้น้อย อ่าใช่ใช่เงินแขนน้องเพิ่นมีบ่เนาะ อืมหาก่อน
ไหวหลืบหลืบแค่มันหลายหลืบโพด
ใบห้าร้อยนี่
อืม
ใบเก็บกาแฟนะ
เอาไปเก็บกาแฟแต่ข้าวน้อยได้แต่ไปเก็บกาแฟเนาะ
แม่นแม่น มีอยู่บ่
แขนตรงนี้ก็วางเลย
อืม อ่ะเนาะอย่ากำมือเอามันจะบ่ได้แก้
<laughs> แค่นั้นนั่นก็ว่างคือกัน
มา
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ทางนี้ก็อยากได้ลูกเคยทางนี้ก็อยากได้
เออเออ
อื
อ้าวให้กวนนี้ให้
ม
อ่าก็เอาเงินเราก็เอาใส่เบื้องนี้
กวนนี้ดีกวดเข้าดีกวดเข้าอ้าว
อ่า
ให้วิเคราะห์วิเขียนเด้อบาทนี่อ้าว
มาจับอันนี้แม่พอก็ได้มาจับเอาลูกแม่
อ่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นในอ่าเนื้อในหนังในห่างกายก็เอาให้ดีให้เศร้าบาทนี่บาดแผลก็ให้แห้งให้ดีไว้ไว้
โอ้ ย
อ่าโรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มาเบียดมาเบียนบาทนี้เนาะศัตรูท
สาธุ
มาปนี้มา
ั้งหลายบ่ให้มาใกล้มาทัดบาทนี้เอา
อ
ให้ชนะภัยทั้งปวงเด้ออ้าวสาธุ
ืม สาธุเนาะ
ผู้
เออ
อ่า
อวยพรก็ให้กลับคือกัน
เออเอา
อา
ซอย่เฮง
แต่ก็เรื่องเฮือนเรื่องชาติได้ฉันเนาะทางเขาอ้ายเพิ่นว่าไปทางใดเลย
เออลืมได้หะเนาะ
อันเพิ่นบาบุญทวีละมาแล้วว่า ละพานเฮียน่ะไปละว่าผู้ผู้ผู้เป็นผู้นี่หันสิเป็นเสาเนาะเฮียยังเกาะอ้าย
จักลืมชื่อแล้วซะ
เฮียยังเกาะอ้าย
อืมอืมอืมเอาเอาอันบ่ชื่อชื่อเพิ่นก็เว้าแบบว่ามันมีอย่างในแล้วที่นะ
อืม เมียน หากแต่ว่าเพิ่นทันได้เอามาเพิ่นว่า
เอองบในตอนนี้เนาะ
อ่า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 
ว่าเพิ่นเพิ่นนั่น อันมีเสาแล้วก็มีอัน
มีเสา
อันมีทรายมีแห่หันแหละเพิ่นน่ะ
อ๋อเสาแห่ทรายนี่มีมีมีผู้จองแล้วเนาะ
อืม แม่นแล้วมันนี่แหละ อันเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะมีสร้างพร้อมเพิ่นน่ะ
เอาบัวตะพัน
อืมมีทางอืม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 
อืม อืม แต่เพิ่นไปเว้าอยู่ห้องหมอมื้อนานะ
โดยโดยโดยเออ
อืมเพิ่นไปเว้านะนะเพิ่นมาแต่เพิ่นก็ให้อ้ายมาอันเบิ่งก็มาเบิ่งทางเฮือนทางหยังอะเรื่องรถ ไอ้หยังเพิ่นน่ะก็สิเอามารถจกรถหยังเพิ่นน่ะนะเออสิมาจกแบบ
อ๋อ
เออพระเฮา
เฮ็ดจกสิวางเสาวางหยังนี่นะ
อืมอืมโอ้เพิ่นมีไว้แล้วอ๋
เพิ่นมีอืม
เอาเฮงย้อนผ่า
อันบ่าวผู้ละสิมามอบสาวหันแล้วว่ารถแล้วก็มีแล้ววาสนา
อืมอืม อืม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 
อืม
อ่า อ่าเนาะถือว่าเดี๋ยวจะว่ามีอย่างเพิ่มเติมก็เดี๋ยวสิถามทางอ้ายเตียงแล้วนํพี่น้องเนาะเพราะว่า
โดย
แจ้งกันเนาะ
แม่นเพราะว่า
เพิ่นน่ะมีอันผู้ซีนแบบว่าเป็นแห้งใหญ่นี่เพิ่นเพิ่นน่ะมีบ่าวบุญทวีแล้วก็มีบ่าวเตียงทอง
อืมอืม
อื
แล้วก็มีอัน
ม
อัน
บ่โจ้
บ่าวโจ้
โอ
โอ้้ถือว่าหลักๆเลยเนาะ
แม่นลักๆแล้วก็เจเจโตนก
เจตนก
โดยอ่าเอ้ย
อ่า
โอ้โดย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 
นกเนาะโอ้เพิ่นมามื้อนั้น
อืม เพิ่นว่าอัน
อืมอืมอืม
ใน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 ซุ่มที่ว่ามานี่หั่นเพิ่นนั้นเพิ่นเป็นเป็นรักใหญ่ว่าซั่น
เออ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 
อืม
อ่ะมีแต่นั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ทางน้องแป้งเพิ่นพักผ่อนก่อนเดี๋ยวทางชุมเฮาก็สิได้กลับก่อน
โดย โดย
โดย
มื้อนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละพี่น้องเนาะมื้อหน้ามื้อในบ่ตาสิลงมาใหม่เนาะหากว่าพ่อแม่พี่น้อง
โดย
FC ท่านใดเนาะอยาก อ่าสดจากซอยทางน้องเพิ่นก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดยจ้า
โดยโดย
อ่ายังสิได้มาเยี่ยมมาคอยน้องเพิ่นเรื่อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยไปกลับเด้อซะเด้อ
โดยอ่าขอบ
โด
โด
มกขอบใจละลายเด้
ย
ยโดย
อ
อ่าเนาะ
อยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้
ไป เนาะ
โดยโดยโดย
อ ถึงเลขหกโต
อ้าวสาธุ
มือสุดท้ายนะเออ
เฮามักตัวนี้แหละเฮานะ
แม่น
ก็สิเป็นเจ้าภาพน้ำหมู่อยู่ดอกจำถือเลขหกตัวเลยกันเนาะพอเนาะ
เออ อ่า เจ้าสิมีอัน
เออ
ช่วยเวียกแล้วเนาะไปเนาะ
ปิดแล้วเลยปิดเนาะ
อ่าขอบใจ โดย
ปิดแล้ว
ฮะ
ยังยัง
ปิดแล้วเทศเลย
เจ้านี่มาหาป้นมดแดงเพิ่นกับปานนั่นเนาะ
อืม
ไม่เตยพ่อ
ใบเตยพร้อมไอ้ใจเอาไปเฮ็ดหยังใบเตยนะ
จังหวะนี่
เอาสิเลียดกันหลายเฮ็ดขนม
เออมันมันโลกเข้ามันมันโลกเข้าแก็บกันโลดเนาะกับเพลงเนาะอ่าหมุดแดงเผาต้นมะม่วง เออแม่นาลีมันก็เผาต้นมะม่วง
เรื่องเสามันหลายแล้วเราก็เลยโยนใส่เพื่อนๆ
เออ
อืม
ตก
แตกบึ้นเลยแหละ
<laughs> อ่าเอาหาพักผ่อนซะน้อง
ไปเนาะดีเช้าไว้ไว้
อ่า
ได้ละลายเด้
ครับโด
อ
โดยโดยโดย
ดีมีแห้งเนาะ
มือหนามาใหม่
โอ้
โดย
ย
ใจเฮงเฮง โอ้ยเฮงมัน
เออ
ใบเตยแล้ว
เนาะมื้อนั้นก็เอาเฮงน้ำนี่แหละมันน่ะยังยังยังบ่ฮอดมือเฮา
ใช้เจอน้ำใช้มือ
น้ำนี่
น้ำหนีบ่
เพิ่นจูบทูบนี่มื้อนั้น
เออ
เอามือมือวานนี่เนาะมือวานเดี๋ยวเนาะไปซื้อเพิ่นให้เงินแสนหนึ่ง
คือบ่ซื้อ
ว่าจุดทูป
แล้วแล้วว่าว่าค่ายามันแสนหนึ่ง
อืม
เอาได้น้ำ
ห่วยก็ว่าเจ้าเห็น
อันมือ
ลาว
อันมือ
อ
อืม
ข่อยเกิดเหตุใหื
ม
อันนี้ก็ได้ได้คือกัน
ม่ๆแล้วข่อยมาข่อยพาไอวีมาเลย
ได้บ่นี่
อีเมให้
เออเนาะเอาเอา อ่าให้เฮงลูกได้ทำจากอ่าได้เฮือนได้ชาติใหม่ไว้ก็ได้ อ่าป้าซะเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย เอาหากว่า ผู้ใด อ่าหากว่าผู้ใดอยากมาเนาะอยากมาหาน้องแป้งเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็ อยู่บ้านอ่า อยู่บ้านนั่นแหละบ้านนี้บ้านโพนสว่างเนาะ แม่นแล้วว่าบ่เวียด บ้านโพนสว่างแล้ววะ
แม่พูดฟังใต้
เออบ้านโพนสว่างใต้พี่น้องเนาะบ่ตา บ่ตาลืมลืมให้อ่าบ่เวียดทายทางเข้ามาบนแซกนี่ประมาณเนาะเพราะยังหลายคนอยู่เลยพี่น้องเนาะอ่าบ่ฮู้จัก เอาสรุปเรื่องราวที่ว่า FC ทาง Facebook เนาะเพิ่นเว้ากันเรื่อง ค่า ค่าปรับไหมนี่ก็ยังบ่ได้เว้าพี่น้องแค่ว่าพ่อเพิ่นเอ่ยซื่ออืมเรื่องจำคุกนี่ก็บ่ทันแม่นพี่น้องเนาะเพียงแต่ทางเพิ่นกักโตไว้ซื่อเนาะเพิ่นยังบ่ได้ตัดสินว่าโอ้ต้องจำคุกเท่านั้นปีเท่านี้ปีบ่ทันว่าเนาะอ่าเรื่องเฮือนพี่น้องเรื่องเฮือนก็มีมาแล้วบางส่วนพี่น้องเนาะอ่าเอาประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะทางบ่าวต้าเองก็จะได้กลับก่อนได้บาทนี่หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเนาะอ่าสบายดีเด้อฉันพี่น้องเด้อบ๊ายบาย